สวัสดีครับ นักเรียนทุกๆท่าน และผู้สนใจทำ อีเบ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูจะมาสอน เกี่ยวกับเรื่องการทำ Promote listing ครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ ครูได้สอนไลฟ์สดของ ของครูเองเมื่อวานนี้เกี่ยวกับเรื่องการสอน อีเบ นะครับ ครูแนะนำนักเรียนว่าให้ทำโปรโมชั่นในร้านของตัวเองอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ และยังต้องทำ Promote listing อีกอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ จากประสบการณ์ที่ครูเคยสอนนักเรียนในคลาส อี อี ดี ยู มา ครูเห็นนักเรียนทำ Promote listing กันเหมือนกันแหละ ทำกันอยู่แล้วแหละ แต่ส่วนใหญ่จะไม่เคยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นอยู่แค่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บ้าง สูงกว่า เจ็ด นี่แทบไม่มีแล้วล่ะนะครับ ครูก็เลยคิดว่าไอ้ข้อนี้มันเป็นจุดสำคัญ อย่าลืมนะครับนักเรียนที่ครูสอนนักเรียนให้การคิดราคา การตั้งราคาขายนะครับ ราคาทุนคูณสองหรือว่าอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เราคูณสองก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็บวกค่าส่งเข้าไป หารด้วย สามสิบ เป็นราคา ยู เอส ดอลลาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราหักโปรโมชั่นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ Promote listing อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีเบ PayPal อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวม สามสิบเจ็ด ครูตีให้ สี่สิบ เราบวกไปร้อยแล้ว หักออก สี่สิบ ก็ยังเหลือ หกสิบ ถูกไหมครับ ดังนั้นอย่าไปกังวล ไม่ต้องกังวลว่าจะขาดทุนหรืออะไรนะครับ กล้าๆหน่อยนะครับ ถ้าเรายิ่งให้โปรโม Promote listing ให้กับ อีเบ เยอะๆ อีเบ ก็จะดันเราสินค้าเราขึ้นหน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม แล้วแต่จะแล้วแต่ที่เราให้เปอร์เซ็นต์เขาว่าเราจะให้เยอะมากแค่ไหนนะครับ ทีเนี้ยส่วนใหญ่ที่ครูเห็นเนี่ย นักเรียนทำ Promote listing กันก็หลายคนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ทำแบบตามที่ครูครูทำอยู่ นักเรียนจะไปทำตอนขณะลงสินค้าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นถูกไหมครับ มันจะอยู่ในหน้าที่เราลงขายสินค้า ก่อนที่เราจะกดโพสต์สินค้าหรือว่าอัปเดต listing ที่เราเข้ามาแก้ไขเนี่ย มันจะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรากดปุ่มนี้ add add volume pricing นี่ก็คือการ Promote listing เช่นกัน buy one item ให้กี่เปอร์เซ็นต์ two item ให้กี่เปอร์เซ็นต์ three item ให้กี่เปอร์เซ็นต์ four item ให้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ก็คือการ Promote listing อยู่เหมือนกัน แต่ที่ครูจะสอนนักเรียนในวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตรงนี้ครับ ให้นักเรียนเอาเมาส์วางที่ My eBay ครับ เอาเมาส์วางที่ My eBay แล้วก็เลือกคลิกซ้ายที่ Selling เพื่อให้มันไปที่หน้า Seller Hub ที่หน้า Hub เนี่ยมันจะมีเมนูอยู่ตัวหนึ่งเขียนว่า Marketing เอาเมาส์วางที่ Marketing แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาข้างล่าง คลิกซ้ายที่ Promote Listing นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เลยครับ การทำ Promote Listing เนี่ยนะครับ หน้านี้เขาการปุ่มเริ่มต้นนี่ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ Create your first campaign คลิกซ้ายไปเลยครับ มันจะมีสองปุ่มให้เราเลือกครับ ซ้ายกับขวา ซ้ายเขียนว่า select listing individually แปลว่าเลือก listing เป็นรายการแต่ละรายการไป หรือ สอง select listing in bulk หมายความว่าเลือกรายการแบบเยอะๆ รวมๆ ทั้งหมดเป็นล็อตอย่างเงี้ยนะครับ ครูให้คลิกซ้ายที่ปุ่มนี้นะครับ select listing individually พอคลิกซ้ายไปปั๊บมันจะเด้งมาที่หน้า เหมือนที่เราทำโปรโมชั่นสินค้านะฮะ มันก็จะให้เราเลือกเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ตอนนี้เราอยู่รายการขั้นตอนที่หนึ่ง select listing หมายความว่าให้เราเลือกเลือกรายการที่เราจะทำ Promote listing ครูให้เลือกทั้งหมดเลยครับ คลิกที่ปุ่มนี้ครับอ่าก่อนอื่นนะ เราต้องเลื่อนลงไปข้างล่าง ให้นักเรียนเลือกตรงปุ่มทางขวามือนี้ครับทางขวามือเนี่ย คือหลายๆคนมีหลายรายการถูกไหมครับ ครูให้เลือกร้อยรายการไว้ก่อน คือหน้าละหนึ่งร้อยรายการ Account เนี่ยมันเป็น Account เอ่อที่เมื่อก่อนจริงๆครูทำทำ Amazon ครูก็เอามาใช้สำหรับซื้ออย่างเดียวเพื่อที่จะส่งให้กับซื้อใน อีเบ ส่งไป Amazon นะครับ Account นี้เพิ่งจะลงไปแค่หกสิบชิ้นอยู่เอง ครูก็จะเลือกตรงนี้ทั้งหมดครับ showing one to sixty เนี่ยเป็นการเลือกทั้งหมดนะครับ เนี่ยมันก็จะติ๊กขึ้นมาให้เราเองเลยเห็นไหมครับ แต่ละรายการเนี่ยมันติ๊กให้เราเลย แต่ถ้านักเรียนจะเลือกบางรายการเท่านั้นที่จะทำ Promote listing นักเรียนก็ไม่ต้องกดปุ่มบน กดปุ่มล่างเลื่อนเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกทีละรายการได้ อันไหนไม่เอาก็ไม่ต้องติ๊ก อันไหนไม่จัด Promote listing ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ พอนักเรียนติ๊กเสร็จทั้งหมดแล้ว ทุกรายการที่นักเรียนมีอยู่เช่นอาจจะสามร้อย ห้าร้อยแล้วแต่ ตรงปุ่มทางขวามือครับ Set ad rate แปลว่าตั้ง ตั้งเรทเปอร์เซ็นต์ที่จะโฆษณา คลิกซ้ายเลยครับ พอคลิกซ้ายมันจะเด้งมาที่หน้าขั้นตอนที่สองครับ Set ad rate ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนที่สองนะครับ Set ad rate โอเค ให้กดปุ่มนี้ครับ ทางขวามือนะครับ Trending Rate Apply โอ้โอ้โอ้ขอโทษครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ ทางซ้ายมือนะครับ จะมีให้เราติ๊กได้ Apply a single ad rate to all listing in the campaign คลิกซ้ายเลยนะครับ พอคลิกซ้ายปั๊บ มันจะขึ้นกล่องเล็กๆมาให้เราตั้งเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ครูจะเปลี่ยนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก เจ็ด เสร็จแล้ว อันนี้คือการตั้งเรทที่เราจะให้ เสร็จแล้วเราก็มาทางขวามือ จะมีปุ่มรีวิว คลิกซ้ายที่ปุ่มรีวิวครับ ไอ้ปุ่มทางซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม back คือกรณีที่เราจะต้องการกลับไปแก้ไขเราก็กลับไปแก้ไขคลิกซ้ายที่ปุ่ม back นะครับ แต่ตอนนี้เราเราไม่มีอะไรต้องแก้ไขเราดำเนินการตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกซ้ายที่รีวิวครับ พอคลิกซ้ายที่รีวิวมันก็จะเด้งมาที่หน้าให้เราตั้งชื่อแคมเปญนี้นะครับ แคมเปญที่หนึ่งเราจะตั้งชื่ออะไร ให้เราตั้งชื่อลงไปในในช่องนี้ครับ แคมเปญที่หนึ่งแล้วแต่นักเรียนเลยครับ อยากจะตั้งชื่ออะไรตั้งตามใจชอบเลยสำหรับครูครูคิดว่าจะตั้งเอาอย่างนี้ดีกว่า เออ ชื่ออะไรดีอ่า the best month for sale แล้วกันนะ the best best year ดีกว่า the best year for sale S A L E ครูตั้งชื่อโปรโมชั่นอย่างนี้ครับ The best sale for uh, the best year for sale พอตั้งเสร็จปั๊บ ทางขวาจะมีปุ่มขวามือปุ่ม Launch เราก็คลิกซ้ายที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีให้ตั้งอีกไหมเออให้ตั้งชื่อเดียว ฉะนั้นเราก็กดคลิกซ้ายที่ Launch เลยครับ พอคลิกซ้ายปั๊บ มันจะเด้งมาที่หน้า Summary เอ่อ Promote Listing เนี่ย กลับมาที่หน้า Hub เหมือนเดิม นะครับ แค่นี้เองครับสำเร็จเรียบร้อย แล้วเมื่อเราจะมาดูก็ค่อยไปที่ Marketing แล้วก็คลิกซ้ายที่เลื่อนลงมาคลิกซ้ายที่ Promote Listing นะครับ เราจะเห็นรายการมันจะแสดงรายการว่า มีคนมาดูกี่คน มีกดดู มาดูแล้วคลิกหรือเปล่า คลิกกี่คน มีกี่คลิก แล้วก็มีกี่โซขายได้ ขายได้เท่าไหร่กี่โซนะครับ แล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อะไรตรงนี้จะมีรายการบอกเป็นรายการแต่ละเรื่องแต่ละราวไปนะครับ ดูได้ทุกห้านาทีทุกชั่วโมงหรือทุกวัน จะดูเมื่อไหร่ก็ได้เข้ามาดูนะครับ อ่า เริ่มต้นจาก เอาเมาส์วางที่ My eBay คลิกซ้ายที่ Selling เพื่อมันเด้งมาที่หน้า Hub พอเด้งมาหน้า Hub ปั๊บ นักเรียนก็เอาเมาส์ไปวางที่ Marketing แล้วก็เลื่อนลงมาคลิกซ้ายที่ Promote Listing มันก็จะเด้งมาที่หน้า Promote Listing เนี่ย นักเรียนก็เลื่อนลงมานิดนึง ก็จะเห็นเป็นพวก รายการพวกนี้แล้วมีจะมีกราฟขึ้นมาเนี่ย เป็นการโชว์สถิติทั้งหลายนะครับ ว่าวันนี้มีกี่คลิก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กราฟขึ้นไปเท่าไหร่ยังไง นะครับ เท่าที่ครูเคยทำมา สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ มันส่วนใหญ่จะไปอยู่นู่นหน้าที่ สามสิบ สี่สิบ นู่นน่ะ ถ้าเราทำ สิบ อัพเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะดันมาอยู่ใกล้ๆหน้าต้นๆหน่อย โอกาสการขายมันก็มีมากหน่อยนะครับ เชื่อครู ทั้งหมดในคลิปวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ส่วนใครไม่เข้าใจยังไง ติดต่อครูมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดเก้า เก้าสามแปดหก เดี๋ยวครูขออนุญาต เปิดอ่า อันนี้ให้ดูหน่อยนะ ก่อน จบ นะครับ ครูชื่อธน pattanarakkieat นะ เบอร์โทรตามนี้ที่เมื่อกี้พูดไป ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า เก้า สาม แปด หก เป็นของ เอ ไอ เอส นะครับ โทรติดต่อได้ตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่ม ถ้าหลังสี่ทุ่มครูจะไม่รับสายแล้วนะครับ ในเวลากลางวันเนี่ยเที่ยงถึงสี่ทุ่มเนี่ย ถ้ารับสายไม่ทันนะครับ เวลาโทรมาอีกห้านาทีช่วยโทรมาใหม่ หรือไม่ก็ครูจะกลับไป โทรกลับไป ไลน์ ไอ ดี ก็เป็นโค้ชธนพัฒน์นะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปเรื่อง Promote listing ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้ หากทำไม่ได้ก็มีติดปัญหาติดขั้นตอนไหนยังไงก็โทรมาหรือ ไลน์ แคปหน้าจอส่งมาใน ไลน์ ให้ครูดูนะ ว่าจะกดปุ่มไหนอะไรยังไงต่อไปถามมาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ